เอาละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าพุทธคุณนั่งธรรมาคุณนั่งสังฆคุณนั่งคุณโนเหนือเกศเก้าเกษา คุณมิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์สาธุเด้อให้มาปกมาบังให้มากังมาเหลื่อมยำลำ โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ๋ย แม่นว่านอคุณ แม่นว่า นอคุณสาธุเด้อจังเมื่อสิบเนี่ยกับผมลำบอนเหนียวได้เด้อสีได้ไข่โอก่อนนอตาฟอนย้อนใส่เสียงแคนนอกตาฟอนย้อนใส่เสียงแคนสุดสะเนียนเสียงของไอ้ของคือห้องฟ้ามาถึงหานอาจารย์เพื่อนบอกไว้ออกตาเป็นสปริงของไว้ผมจึงได้จุดถูกเทียนทองตาถนองคุณครูผู้สร้างสอนความรู้ผู้สอนสีว่าที่ถูกวาดว่าประมาทตบหลังให้หลิงอย่างเข็มคมคมกับทานคุณทันลักเมืองคมกับทานคุณทันลักเมืองอย่าได้เครื่องขาขัดงัดก่อนขาขังอย่านั่นเด้อยาสิมาตันทางตันทางทางลำบทสินำคุณต้องทำเลิศไฟให้มาคำใส่สู้ตกบาดบูถามไทยทุกเทียงย่ำเขาถามถากทายความรู้ผู้สอนไว้ไขจ้าถูกปองและตำนองแบบสิ่งไอ้คนหน่องสิ่งทรงคมกับไหวต้นพออินบมคมกับไหวต้นพออินบมขอให้ลมพันพัดส่งไปถึงทันในวันนี้ให้มีผมเป็นหนึ่งว่าไปถึงทันใดถึงพันเหล่าคนลูกดานดอนวานเหนียวมาหาถึงเวลาสมควรเอกันของหน้าใสไขความรู้ปัญญาเปิดกล่องและจะของแม่น้ำที่ขึ้นเกินลมคมอีกข้างวายแม่คงค่าคุณมีดอนมันดาผู้ถนอมเพียงเลียงมีเพียงเจ้าคุณโนเหนืออาจคุณประจักษ์กราชแก้วแนวคำคำลงผู้โยทรงกำฝ่ายบาดาลคุณแม่ธรณีนางซอยผมวันนี้คุณมีแก้วหรือสีมาลัยเกิดเปิดมาเปลี่ยนนานว่ากำแพงขันแก่ผมคมกลับแล้วตามสั่งครูสอนคมกลับแล้วตามสั่งครูสอนสีหันมาด้วยก่อนมวนเพิ่นผ้าสิงชิงความรู้ประชันก่อนนอกแค่บทแสดงกวดโอโดดเด่นผู้เศร้าพีผู้เดายืนเป่าเขียนคู่พีผู้เดายืนเป่าเขียนคู่ให้แต่คู่คือกันสันก้อนคู่คางสมคนจางเงินคำหลายหมื่นสมคนจางเงินคำหลายหมื่นคนเยินสนังอย่าพี่อาลาวันขาอ่อนขาอย่าพี่อาลาวันขา